มาแล้วเลขเด็ดงวดนี้ ดอกไม้ธูปเทียนจัดเต็มไหว้ปลาไหลทอง คอหวยไม่พลาด ตีเลขเด็ดลุ้นรวยในงวด สิบหก พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวด สิบหก พฤษภาคม มาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ โดยล่าสุดนั้นชาวบ้านที่จังหวัดนครราชสีมานั้น ก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาขอเลขเด็ดกับปลาไหลทอง หลังแล้งหนักมาก ซึ่งเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีนั้นออกไปขุดเจอนะครับ โดยที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่ง นะครับ หมู่ เจ็ด ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้มีชาวบ้านพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ปลาไหลที่มีสีผิวทอง เหลืองอร่ามทั่วทั้งตัว ซึ่งบางรายก็ได้มากราบไหว้ขอเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ โดยได้พบกับเจ้าของปลาไหลอายุ สิบแปด ปี ได้ไปขุดหาปลาไหลในคลองน้ำหลังบ้านที่มันแห้งขอดนั้น ซึ่งก็ต้องตกใจมาก เพราะเจอปลาไหลทอง ซึ่งมีสีทองคำอร่าม ส่องแสงประกายออกมาอย่างที่ไม่เคยพบเห็น จึงได้นำมาเลี้ยงไว้ในกระถาง หลังจากนั้นชาวบ้านที่รู้ข่าวนะครับ ก็มาขอเลขเด็ดกันถึงที่บ้านเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าอายุเจ้าของที่ค้นพบคือ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง และเลขที่บ้าน หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่ง นั้นก็น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ